สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานน้ำพริกกับผักเสี้ยนดองกันนะคะ Sukkaay นะคะ เพิ่งเลิกงานนะคะ วันนี้นวดได้4 ชั่วโมงแล้ว <laughs> เหนื่อยนะคะ ทานข้าวเย็น ตอนนี้ก็ จะ4 ทุ่มแล้วมั้งเนเธอร์แลนด์ <laughs> มาทานข้าวกับผักเสี้ยนกันดีกว่าเนาะ ต้องเอามือหยิบเลยดีกว่า มันถึงจะอร่อยเนาะ ไม่ต้องใช้ช้อนแหละ นะคะแล้วก็มีผักชีด้วยนะคะผักชี อันนี้ผักเสี้ยนที่ไปเก็บมานะคะเนี่ย ก็เอามาดองดองแล้วเนี่ยได้ทานแล้วอุ้ยมึนหัว <laughs> มึนหัวนวดเยอะไปหน่อยนะคะ แล้วก็จิ้มเลยนะคะ ตักน้ำพริกมานะคะ มาวาง ตักน้ำพริกมาวางตรงนี้ก็ได้นะคะ ใส่ตรงนี้แล้วก็จิ้ม จิ้มเลยนะคะ มันจะอร่อยนะคะ ต้องกินคำใหญ่ๆนะคะ กับผักเสี้ยนดองนะคะ ว้าว <laughs> นี่ค่ะ ดองสัก1 อาทิตย์นะคะ จิ้มไปเลยนะคะน้ำพริกกะปิ ทานกับน้ำพริกกะปินะคะ ผักเสี้ยนดอง อร่อยนะคะ เมื่อเช้าเมื่อวานสิทอดไข่ไปแล้วข้าวกับไข่ไปแล้ว กินไข่เยอะไม่ได้เดี๋ยวก็ ท้องอืดนะคะ ผักชีด้วยนะคะ ผักชีเต็มน้ำพริกด้วยนะคะ กินง่ายๆนะคะ สไตล์ยาย Sukkaay <laughs> แครอทค่ะ แครอทจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ผักเสี้ยน อร่อย จริงไม่รู้จักหรอกค่ะ เพื่อนพาไปเก็บเมื่อปีที่แล้ว เขาบอกว่า เนี่ยผักเสี้ยนไปดอง เหมือนผักเสี้ยนไทยเลย <laughs> แล้วก็อ๋อติดใจ ปีนี้เลยไปเก็บเอง เพื่อนไม่อยู่ เพื่อนไปอยู่เมืองไทย เดี๋ยวเขากลับมา มาขายบ้านที่นี่นะคะ สามีเขาตายเขาขายบ้านหลังใหญ่ น่าจะได้หลายสิบล้านอยู่ บ้านราคาแพงบ้านเดี่ยว อย่าไปคิดมันเลยบ้านใหญ่บ้านเล็กขอให้มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้ว เราเคยจนมาก่อนเนาะ เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรหรอก จะใหญ่จะเล็กจะร่ำจะรวย เอาแค่อยู่มีความสุขก็พอแล้ว นะคะ มาดูเลยมะม่วงลูกย้ายใหญ่เท่าหน้าเลย กินจนท้องอืดแล้วมะม่วง กินไป3 วัน 4 วันแล้ว เขาลดราคาไง จริงๆแล้วมันลูกหนึ่ง ยูโรกว่านี่มันลดราคาเหลือยูโรเดียวเราก็ซื้อมาเป็น10ลูกเลย กินเป็นอาทิตย์เลย <laughs> ผักชีค่ะ จิ้มน้ำพริก
Godverdomme, draai je weer.
หืม วิดีโอมาก็ <laughs> อร่อยมากเลยน้ำพริกเผ็ดๆแต่ท้องเสียดีจังเลยอะ ถ่ายท้องดีจัง Morgen ik ga makreel kopen, makreel.
Oké.
In Jumbo เนาะ
Ja.
Of in Vollmer.
Hè?
Of in Vollmer goedkoop.
In?
Vollmer.
Volmar. Weet ik.
Vollmer in Centrum อ่ะ มันจะมีร้านค้าที่ถูกกับ แพง ที่นี่เขาเรียกปลาแมคเคริวที่บ้านเราก็จะเรียกซาบะปลาซาบะ มันก็กินแทนปลาทูได้นะปลาทูมัน แพงเราก็กินซาบะแหละไม่แพงมากตัวมันใหญ่ด้วย นะคะ อร่อยมาก ผักเสี้ยนจิ้ม เปรี้ยวดีจังเลยวันนี้ วันก่อนยังไม่เปรี้ยวแต่ถ้ามันไม่ยังไม่เปรี้ยวไม่ได้ที่มันจะฉุนๆนะ มันจะฉุนๆเหมือนอันนี้เลยอ่ะฉุนเหมือนเดี๋ยวก่อน เหมือนเรากินอะไรนะ ที่ของญี่ปุ่นอ่ะ ฉุนขึ้นจมูก เดี๋ยวนึกก่อน นึกไม่ออก นะคะอร่อยมากเลยค่ะเห็นไหมกิ่งยาวกิ่งใหญ่ด้วย อ่อนเด็ดดังเปาะเปาะเปาะ <laughs> เด็ดมาเสร็จก็เอามาดองเลย ดองก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเข้าไปสัก 2-3 ช้อนถ้าเยอะๆก็3 ช้อนเกลือเนาะแล้วก็ ข้าวสุกนะคะ แล้วเราก็หุงข้าวแล้วเราก็ใส่น้ำข้าวลงไป รอสัก5 วันหรือ7 วันเงี้ยไปตากไว้นอกบ้านนะ เปรี้ยวพอดี กินผักชีมั่ง แครอทหน่อย แล้วก็จะไม่กินข้าวแล้ว ก็จะขึ้นนอนเลย กลัวหิว แครอทจิ้มน้ำพริกอร่อยเหมือนกัน ซื้อมาหลายวันแล้ว ของเต็มตู้เย็นไม่รู้จะรับประทานอะไรก่อน อยู่คนเดียวทานคนเดียว อยู่กับสามีนี่แหละ ทานคนเดียวเขาก็ทานของเขาเราก็ทานของเรา นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ <laughs> นี่ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนจานหนึ่ง ผักชีแครอทน้ำพริก ข้าว นะคะ อร่อยมาก <laughs> ยิ้มเห็นฟันเดียว ผักติดฟัน นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะคลิปนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ